วิธีกินมาม่า ให้อร่อย รสปูทะเลผัดผงกะหรี่ ใส่เครื่องลงไป ไปเติมน้ำร้อน เติมน้ำร้อน เรียบร้อย รอสักครู่ เส้นขาวสะอาด ชมครับ รอความร้อน สักครู่ นี่ ใส่เครื่อง นี่คน คนลงไป แล้วนะครับ นี่ หน้าตามาม่า และนี่หน้าตาซอง โฆษณา เหมือนกันไหมครับ
เหมือนครับเหมือนเหมือน
คุณหลอกดาวครับ นี่นะครับ ซื้อมาหน้าตาอย่างนี้ สำเร็จรูปแล้วจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ